โปรโมชั่นซัมเมอร์ชื่นฉ่ำรับหน้าร้อนสำหรับสระว่ายน้ำ INTEX สามารถติดตั้งพร้อมเติมน้ำได้ภายในวันเลยนะคะ หรือสามารถจองเพื่อรับสิทธิ์โปรโมชั่นแล้วไปก่อสร้างโครงสร้างเตรียมติดตั้งสระได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้นะคะทางเรามีโปรโมชั่นของแถมแบบจัดเต็มฟรีพิเศษของแถม ยี่สิบถึงยี่สิบสาม รายการสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อหรือจองสระว่ายน้ำรุ่น Prism Frame หรือ Ultra เอ็กซ์ ที อาร์ ทุกขนาดพร้อมระบบน้ำเกลือขึ้นไปนะคะ ภายในช่วงหน้าร้อนนี้เท่านั้นค่ะ สำหรับสระว่ายน้ำ Fiber Glass มีโปรโมชั่นแบบจัดเต็มเช่นเดียวกันค่ะ เอาใจคุณลูกค้าสุดๆ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษ เมื่อสั่งผลิตสระว่ายน้ำ Fiber Glass ทุกขนาด จะได้รับสิทธิ์อัปเกรดเป็นระบบน้ำเกลือฟรีทันทีเลยนะคะ พร้อมของแถมในชุดแบบจัดเต็มเช่นเดียวกันค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะคะลูกค้า และมีเวลารับสิทธิ์ยาวๆตลอดช่วงหน้าร้อนนี้เลยค่ะ แต่ขอกระซิบไว้ก่อนเลยนะคะว่าหากถ้าของแถมหมดแล้วเนี่ย ก็จะหมดสิทธิ์เช่นเดียวกันนะ ฝากโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ